นี่นะโอ้ยนะคะมาแล้ว ขึ้นมา เออเหรอเขาจอดรถถึงชั้นไหนนะอันนี้ชั้นสามเนาะ
พี อืม
ชั้นสี่เพราะว่างานมีชั้นห้า
ไม่เกี่ยวพีเนี่ยมันมีพีเหลืองกับพีส้ม
เหรอ อ๋อ โอ้ยนะ
พีไอเนี่ยไอที่เขาเขียนนี่ก็คือหารถเวลาเราจอดอ่ะ
อ๋อเวลาเราจอดเราจะได้รู้
เราจะได้เหมือนในห้างที่จำได้ไม่ได้เดินหากันนะวันก่อน
อ๋อ เออวันนั้นไปเซ็นทรัลไปคลินิก ขี่รถเลยเลยไปชั้นบนโน่นต้องเดินลงมา
ที่ ที่ในกรุงเทพอะที่หากันนะเราจอดพีไหนก็ต้องต้องไปหาพีนั้นนะครับ
อื ม ต้องถ่ายไว้ก่อนนะอย่างเอี้ยเนาะ <laughs> ไม่จำมาคนเดียวไม่ได้หรอกหลงแน่
เนี่ย
อันนี้พีสะเฮ้อเขาจอดชั้นนี้เออชั้นสุดท้ายแล้วชั้นสี่เออขึ้นบนได้อีกนี่
ยังมี
ฮึ เขายังให้ขึ้นไปอีกนี่อันนี้พีสาม อ๋อนี่ขึ้นไปได้อีก เออ เพราะว่างานมันจัดชั้นห้าเนาะ แต่ทำไมเหมือนเขารู้เขาโบกให้เราขึ้นข้างบนอีก
มันขึ้นได้อีกชั้นนึงน่ะ
เหรอ
โอ้ไม่มีแล้วชั้นสุดท้ายแล้ว
มีอยู่มีอยู่นั่นน่ะ
ไม่มีไม่มีมันขึ้นเป็นลานบอร์ด
ลานบอลเหรอ
เออก็ลานบอร์ด
ลานบอร์ด
ลานรถของ
มาถึงนี่ก็ดีแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูโอ้
นั่นแหละเถอะ
ไม่ได้น้อยเลยเซ็นทรัลขอนแก่น ว้า
จอด
ว
ตรงก็จอดได้แต่ว่าต้อง นี่บีบมือไง
เหรอ เออเออเราเราไปหาที่จอดดีๆก่อนใจเย็นๆเพราะเราจะรู้ถ้านี่ไม่รู้นะเนี่ย อืม
เยอะเยอะ
เยอะมากเลย อื
โอ้ร้อนแม่งความเย็นมามีอะไรแต่ว่าไม่ไหว
ม โอ
ร้อนเกิน เหงื่อ้ โซ่เกินเหี้ย
เอออะไรเว้น
เว้น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ เออ
กลัวน้ำมันมันจะหมดเนี่ยไม่ได้เติมมาก่อน
เมื่อกี้ไม่ได้เติมสักคำไม่หมดหรอกไม่หมดเอาบุญมีบุญมีไม่หมดแน่นอน ต้องมีบุญค้ำบุญชูไม่คิดว่าเออขึ้นข้างบนเรียกเขาท่า อืมแต่อากาศร้อนมากเลยที่อีสาน ตอนนี้นะคะแอดย่าอยู่เซ็นทรัลฮอลล์นะคะขอนแก่นมาสำรวจดีนะที่มาดูก่อนนะคะ โอ้ย ดีมากเลย ว้าวว้าวว้าว
จอดไหนลานกันนี้ไม่ใช่เวียนกันสามสี่รอบอย่างนั้น
มาดูก่อนดูก่อนใจเย็นๆน่าจะมีอยู่เขาก็รอนั่นแหละเขารอได้เราก็รอได้ใจเย็นๆ แสดงพรุ่งนี้ต้องมาแต่วันเลยถ้าอย่างนั้นไม่ได้
โอ้โหร้อน
น่าจะมาแต่เช้า
เรียบร้อยถ้าเอหมดความเย็นนี่ตายเลยเลยที่นะ
ไม่ได้หมดหรอกไม่ได้หมดหรอกมันร้อนเหลือเกิน เชื่อสิ
กลัวหนักขนาดเช้าเกิดมาเหม็นอึ่งเลย
มันร้อน นะคะตอนนี้ หาที่จอดนะคะจอดชั้นสี่ เซ็นทรัลชั้นสี่ โอ้ยอย่างนี้รู้แล้วถ้าไม่มาดูไม่รู้นะพรุ่งนี้เกิดมาสายนะ โอ้ พรุ่งนี้นี่มันมาหลายภาคมากเลยต้องมาแต่เช้างั้นเราไม่มีที่จอดรถแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามาแข่งขันพรุ่งนี้ขนาดวันนี้รถยังป่านนี้ ดีนะ
โอ้ มีตู้เสียงเวียนหากันเป็นแถวหมดดีกว่า
เออนั่นนะ
มีไก่หอมมา
อื
ทำอะไรกันวันนี้มาตากแงกัน
ม ถ้าจะมาอันนี้นั่นแหละมาดูมานี่แหละมาไม่รู้นะแต่คนเยอะมาก ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ยนะคะเซ็นทรัลขอนแก่น หาที่จอดรถเวียนก่อน ใจร่มๆ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี ที่รักจ๋า